เหมือนอะไรคะ
เหมือนยี่วูยี่วูยี่วู
เหมือนขี้
หน้าอีโรนี่ไม่สามารถขายได้ที่นี่ ต้องไปต่างประเทศเท่านั้น แต่นางแบบประเทศไทยจริงๆชีวิตน่าสงสาร โดนกดค่าตัว
ดูแบบ
โดนเบี้ยวเงิน โดนดูถูก อยากให้โรซี่มาเล่นเนี่ย คอนเซปต์คือหน้าตาไม่ดีหุ่นดีอ่ะ
ไปฟิตเนสเขามีหนุ่มฮอลลีวูดมาจีบด้วยนะ
ปะ ใช่ให้รู้พระเอกเรื่อง
กุ้งกบไก่กดเจ กบไก่หมูนะ
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่เราจะมาเจอเพื่อนแป้งคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นนางแบบที่นิวยอร์กไปมีลูกอยู่ที่นู่น แล้วก็คือลูกก็คืออายุใกล้ๆกัน แล้วตอนนี้เขากลับมาเยี่ยมเมืองไทยทีนี้เราก็อยากจะมาพูดคุยกับเขาว่าการเป็นคุณแม่
ที่อยู่ที่นู่นที่แนนนี่เนี่ยก็ค่อนข้างจะราคาสูงเนาะ
ดูแลลูกดูแลสามียังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Playview นะคะ ซอยสุขุมวิท 49 ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ให้เด็กมาเล่น มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor แล้วก็มีคาเฟ่อยู่ข้างนอกด้วย ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นสถานที่เล่นของสุนัขนะคะ อันนี้ก็คือโรซี่นะคะ ส่วนอันนี้โลแกน
ค่ะ
โลแกนกี่ขวบแล้วคะ
4 ขวบ 5 เดือนค่ะ
ซนแม้ลูกชายเนี่ย
ปวดหัว <laughs> อีหยังวะบ่อย
เนี่ย วิ่งลงไปเลยไหมวิ่งลงไปไหมวิ่งลงไปเลย
เอาแม่ผัก
อยากให้กระโดดไง
แม่แกง
นี่วันนี้อย่างที่เห็นนะคะ ก็ไม่ได้มาคนเดียวก็จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเรามีโลแกนเรามีเลอาเรามีโรซี่เรามีวินเซนต์นะคะ
มาก
แต่เดี๋ยวเราปล่อยให้เด็กๆ เล่นกันตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนจับปูใส่กระด้งมากใช่ไหมเลยอะ
ป่าไปเล่นใหญ่ให้น้องดูหน่อยป่ะหนูเล่นใหญ่ดราม่า
เลียเป็นคนอะไร
คุณตัวคุณตัว
แล้วเป็นเด็กดื้อด้วยใช่ไหมคะ เลียเป็นเด็กดื้อหรือเป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
หนึ่งสองสามเออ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 
เอาแบบไหนดีคะ
เอาแบบไหน
ค่อยๆบีบนะคะ โอเค โอเคพอก่อนพอก่อนพอก่อนพอ พี่ช่วยคนได้ไหมคะ โอเคเอามา
อันนี้สีอะไรเลยอ่ะ
อันนี้ติดดุ
อื้อหือ
พี่ทำอะไร
ช่วยคน
ยิงให้กล้องหน่อยเลยอะ หัวใจให้ยังไง ยิ้ม เหมือนอะไรคะ
หมดยี่วุยี่วุยี่วุ
เหมือนขี้
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับโรซี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปแย่งเขามาจาก ลูกและสามี
ชื่อโรซี่นะคะ ชื่อจริงชื่อชีราค่ะ เป็นนางแบบอยู่นิวยอร์ก ไม่หรอกก็จริงๆ เป็นที่ไทยด้วย แต่ที่ไทย ไม่ work ก็ต้องไปทำที่ต่างประเทศ
ค่ะตอนนั้นไอ้ที่ไปตอนแรกอายุเท่าไหร่
26 27
ทำไมอะไรถึงรู้ว่าต้องไปตัดสินใจเองว่าจะไป
คือเอเจนซี่มอลลิงชื่อเอเจนซี่ WM นะคะ พี่โตวิทยามารยาเห็นแล้วว่าหน้าอีโรนี่ไม่สามารถขายได้ที่นี่ ต้องไปต่างประเทศเท่านั้นก็เลย submit ส่งไป ซึ่งหนูก็รู้สึกว่างานทุกงานน่ะมันต้องมีการพัฒนาใช่ป่ะ เงินต้องได้เยอะขึ้นตามเนื้องานและระยะเวลาที่เราทำงาน แต่นางแบบประเทศไทยจริงๆชีวิตน่าสงสาร อันนี้พูดในแทนในนางแบบทุกคนที่นี่นะ
ทำไมถึงน่าสงสารดูแบบ
โดนกดค่าตัว โดนเบี้ยวเงิน โดนดูถูก organizer บางคนไม่ได้บอกทุกคน บางคนเหมือนก็จะเยินยอกับไฮโซหรือนามสกุลมากกว่า
ไปอยู่นานไหมก่อนจะได้งานแรก
นานเดือนที่2อ่ะถึงจะได้งาน แล้วงานแรกก็คือเป็นงานผมซาลอน 2,000 เหรียญ
อะไรถึงทำให้ความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนางแบบ
ตั้งแต่อยู่ม.6 ตอนแรกๆก่อนเป็นนางแบบอะหนูอะ train เป็นนักเต้นลาติน แล้วเกิดอุบัติเหตุส้นรองเท้าทิ่มเล็บเท้า และเลือดกระฉูด
ก็เลยเต้นลาตินไม่ได้
ไม่ได้ 2 ปีเพราะไม่มีเล็บ <laughs> ก็เดินแล้วก็ไปเห็นรูปรูปหนึ่ง at Dior ผู้หญิงคนนี้แบบสวยมันสวยงี้วะ
อ่า สวยแบบ
โก แล้วคือตัดภาพมาไออย่างวะตัวเองเดินขากระเพกไม่มีเล็บพี่ชายคนเล็กก็เลยบอกว่าโลไหนแกสูงแกก็ลองไปประกวดสิเปียวมันรับสมัครอยู่
แบบ
จะอยากได้เงินปรากฏว่าก็ได้รองอันดับ
อืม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 
3 แล้วก็ได้ตังค์ตั้งแต่นั้นก็เลยเริ่มเดินแบบ
เออเออเออ
ซึ่งโชว์แรกก็ได้ 9,000 10,000แต่พอผ่านไป 2 ปี 3 ปีโดนกดค่าตัวิ
ทำไมมันยังอยู่เท่าเด ม
ได้โดนกดค่าตัวแล้วก็แบบโดนพูดจาถักถางหาว่าอ้วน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 อะไรเงี้ยอันนี้คือแค่หนึ่งเหตุการณ์แต่คือเราเจอบ่อยมาก
อ่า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 
แล้วแม่ก็ถามว่าแบบจะให้แม่ใช้ช่วยใช้เส้นอะไรไหมอะไรเงี้ยซึ่งแบบก็สไตล์หนูอะเจไม่ถ้าเราใช้ connection ที่บ้านเราก็อาจจะดังกว่านี้และได้งานง่ายกว่านี้ แต่พอยองมองย้อนกลับไปอะรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้พึ่งพ่อแม่หรือครอบครัว
งานไหมคะที่แบบว่าปังๆที่สุด
เออเอาปังปัง
เป็นงานที่ตอนแรกอะรับ เพราะว่าคิดว่าจะเลิกทำโมเดลแล้ว เพราะว่าท้อ พี่ casting director ฟิโนมินาพี่ต่ออยากให้โรซี่มาเล่นเนี่ย คอนเซปต์คือหน้าตาไม่ดีหุ่นดีเอ้า
อุ๊ยคุ้น
เนเจอร์กิฟ
เราดีใจที่เห็นพวกเธอมีความสุข ลองเลย
ทีเนี้ยเราไปคุยเรื่องชีวิตนางแบบที่เมืองนอก ไปฟิตเนสเขามีหนุ่มฮอลลีวูดมาจีบด้วยนะ
บอกแล้วเดี๋ยวไม่เชื่อว่ะ
เธอเคยเล่าให้ฟังแล้ว
จริงเหรอ
ปะ
ใช่หนูเออเอ้ยจำเอ้ยความจำดีเว้ยอาจต้องบอกก่อนว่าจิมที่หนูไปเล่นน่ะเป็นยิมที่ดาราฮอลลีวูดไปเล่น
เห็นปะ
ซึ่งตอนแรกที่จอยยิมเนี้ยไม่รู้เลย เจ้าของยิมก็คือเป็นคนที่train ให้พวกแบบ Marvel character
train ให้ Ryan Reynolds แล้วก็ทำให้ Blake Lively ลดน้ำหนักได้
เขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมา train จะให้มาคู่ pair กับหนู แต่จำได้ว่าตอนที่เขามาจิมแล้วเจอหนูครั้งแรกวันนั้นหนูถ่ายแบบและหน้าเต็มและนางก็คงชอบ แล้วพอครั้งต่อมาเหมือนเขาก็บอกว่า
เนี่ย you should pair with me like forever, something like that อะไรเงี้ย
ตอนนั้นงานหนูก็เยอะแล้วก็ มาเวลาที่เขามาไม่ได้ ซึ่งตอนหลังก็ไม่ได้ pair กัน แต่จริงๆไม่ใช่คนแรกมีอีกคนนึงแต่
มีใครอีก
พระเอกเรื่อง
คำถามต่อไปเราจะไม่เมาส์มอยไปถึงเรื่องผู้ชายอีกต่อไป
พรีเซนเตอร์ at Apple 6 หน้าเราอยู่ในช็อป Apple ทั่วโลก
เป็นนางแบบฮอตมาถึงต้องมีลูกท้องแล้วมันมีผลไหมกับการทำงานของเรา
มี
งานยังไง
จะบอกว่าตอนที่หนูท้องอะหนูงานเยอะกว่าตอนที่ไม่ได้ท้อง
ถ่ายแบบคุณแม่
ใช่เหนื่อยมากเหนื่อยแบบเหนื่อยมาก
ถ่ายแบบคนท้อง แสดงว่ามีลูกแล้วงานเยอะขึ้น
ใช่
อ่ะพูดถึงในบทบาทของความเป็นแม่
อืม
ที่อยู่ที่นู่น
อืม
มีแนนนี่ไหม
มีแค่2 เดือนแรก
แนนนี่แพงไหมที่นู่น
4 ปีที่แล้วชั่วโมงละ 15 ดอลลาร์ ปัจจุบันชั่วโมงละ
สาม
22 ดอลลาร์
ก็ประมาณชั่วโมงละ500คือถ้าจ้างทั้งหมดก็วันละ5,000
อืม ใช่ ฉะนั้นอ่ะการที่เก็บเงินอ่ะคือมันแบบยากเย็นมาก
อืมอืมอืม
แล้วจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะโควิดมีลูก 7 เดือนยังให้นมอยู่เลย
ลูกอายุเท่าไหร่
แล้วก็นิวยอร์กล็อกดาวน์งานไม่มีเงินไม่มีพ่อแม่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งแล้วสามีไอเป็นเลือด ไม่รู้ตัวเองอยู่ไปได้ไง บอกแม่ว่าเออแม่หนูว่าวินไม่รอดแล้วอะ แล้วหนูมารู้ทีหลังว่าเขาอะอัดวิดีโอลาตาย เขามาบอกทีหลัง ฉะนั้นชีวิตแม่ที่ต่างประเทศมันแบบ
มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมืองไทยเนาะอ่ะสไตล์การเลี้ยงลูก
ต่างกันมากอะเออคือพ่อเขาเป็นแนว entertain ตามใจอะเราก็เป็นแนวแบบด้วยความที่เราโตมากับบ้านข้าราชการเนาะพ่อแม่ก็ค่อนข้าง strict ถ้าไม่ตรงเวลาก็พัว
มีการลงโทษบทลงโทษลูกไหม time out อะไรอย่างงี้มีไหม
ตอนแรกมีแล้วก็ได้ผลหลังๆมันโตมันก็รู้มันก็ไม่ได้ผล ก็คือยึดของเล่นที่เขารักต่อหน้า แล้วก็มีช่วงหนึ่งเขารู้ว่าถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ พีพีพูพูอย่างเงี้ยแม่ต้องวิ่งเข้ามาหา มีครั้งหนึ่งพอเขาอยากไปเล่นที่ playground แล้วไม่อยากกลับบ้านบอกโลแกนถึงเวลากลับบ้านแล้ว เปิด <laughs> แล้วฉี่เลย ถ่ายรูปไปด้วยคือขำนะขำแต่คือต้องเก็บหน้าไว้ไม่ให้ขำให้รู้ว่าเราดุเราก็แบบแล้วเราก็ถ่ายรูป แล้วก็โลแกนใส่กางเกงเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยแต่พอรู้ว่าไม่ได้ผลเขาก็ไม่ทำอีก
พ่อเนี่ยอยากจะดุบอกว่าเราจะต้อง punish ลูกเป็นแบบ Chinese จะต้องตีจะต้องแบบ time out แต่ไม่เคยทำเองเลย
ไม่
บอกเราคิดว่าเด็กสมัยนี้ใช้วิธีนี้ไม่ได้ผล
<laughs>
แค่การ ignore เขาคือ punishment
เออ ignore ก็ช่วยแต่สุดท้ายบางทีมันก็ไม่ไหวอะซึ่ง
สูงสุดแล้ว มันก็เหมือนกันบางทีก็แบบหยุดเดี๋ยวนี้มันก็ต้องมีบ้างสังคมคุณแม่
เออ อืม
คุณแม่เมืองไทยก็จะมีแบบสมาคมคุณแม่นักเรียนนู่นนี่นี่นั่นอยู่ที่นู่นมีไหมอย่างเงี้ย
จริงเหรอ มีมีมีแต่ว่าหนูรู้สึกว่าสังคมที่อเมริกาหนูว่าหนูเลือกได้มากกว่าปะโลแกนเคยเป็นเพื่อนกับลูกสาวคาร์ดิบี2 เดือน
ตายแล้วเราไปอยู่นิวยอร์กกันดีกว่านะคะ รู้สึกว่าเราจะได้กระทบไหล่ดาราฮอลลีวูดเยอะ
No คาร์ดิบีอยู่นิวเจอร์ซีย์แถวบ้านหนู
อ๋อ
ซึ่งโรงเรียนนะมันจัด Trunk or Treat ก็คือให้พ่อแม่มาเปิดแจกลูกอม และคาร์ดิบีเป็นคนแรกที่มาถึง และโลแกนก็ไปขอเขาโลแกนก็ยืน คาร์ดิบีเอ้ย take it แล้วคาร์ดิบีตัวจริงน่ารักมาก
ยังไม่รู้เลยว่าเขาคือใครไหน search ซิอ๋อ ได้ยังไงรู้ไหม
แล้วนอกเรื่องบ่อยเนาะ
เรานอกเรื่องบ่อยเนาะเราเอามาประเด็นว่าเรารู้จักกันได้ยังไง เรารู้จักกันได้เพราะวัด
ตอนนั้นไปนิวยอร์กเนาะไปคนเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอยากไปไหนคนเดียวเราก็ไม่มีเพื่อนเราก็เลยให้รุ่นน้องที่เมืองไทยบอกว่าเอ้ยมีเพื่อนอยู่นิวยอร์กไหมแบบ I'm looking for somebody to hang out ก็เลยไปเจอโรซี่
คุยกันดันมีชื่อพระอาจารย์ที่เคยไปหาด้วยกัน แล้วก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันเนี้ยก็คือแบบเราพาพี่ไปวัดหน่อยสิไปโคกระบือ
อืม ซึ่งหน้าตาสองคนคือไม่ให้สุดฤทธิ์อะ
คุณแม่ทำงานในวงการทั้งคู่ ลูกเคยเห็นผลงานตัวเองไหม
เห็นเขาก็อย่างไปห้างอย่างเงี้ยเห็นหน้าแม่ถ่าย ad ให้ Go Master เขาก็หันมาถาม Why mama up there
แต่เลอาไม่รู้นะเลอาก็ไม่รู้ว่าแม่ทำงานอะไร
เหรอ
ทุกวันนี้ก็แบบเลอาจะดูเลอาเปิดดูอย่างเงี้ย
แต่ <laughs>
เขารู้แต่ว่าเขาเป็น influ เด็ก
อ๋อ
อาโตไปอยากให้เขาทำงานในแบบ entertainment ไหม
แล้วแต่ไม่บังคับแต่ถ้าเลือกได้ไปทำอย่างอื่นเถอะ
จริง
<laughs> คนทำสายงานวงการบันเทิงต้อง mentality ข้างในต้องสูงอะ
เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายได้ไหมคะแบบว่าตั้งแต่คลอด
โอ้โห
เลี้ยงดูอะไรยังไงอะไร
คลอดถ้าไม่มีประกัน
ประกันจ่ายคลอดเหรอ
ประกันจ่ายคลอดเราจ่ายเอง 30%บริการดี
โรงเรียนฟรีถูกปะ
อยู่แล้วแต่รัฐหนูอยู่นิวเจอร์ซีย์ก็คือฟรีตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 แต่ก็คือถามว่ายังแพงอยู่ไหมก็คือยังไม่ถูกอยู่ดีเพราะว่ามันรวมไปในภาษีแล้ว
เอาเป็นว่าอยู่ทุกที่ก็คือมีข้อดีข้อเสียที่ไม่เหมือนกันคือเป็นชีวิตแม่ก็คือต้องสู้นะคะ
<laughs> คือเข้าใจป่ะ เออ ใช่ สู้
ถ้าอยู่เดี่ยวๆอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนก็สบายแต่พอมีลูกเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็ต้องคิดนะก็เรามาแชร์ประสบการณ์การเป็นคุณแม่ที่นิวยอร์กและคุณแม่ที่เมืองไทยก็เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ว่าลูกของเราแต่ละคนโตมาเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เล่นกันไปถึงไหนแล้ว
จริง
นี่เดี๋ยวเราไปฝากช่องคุณโรซี่ด้วยนะคะ
อ๋อใช่มีช่อง YouTube ชื่อช่องนะคะตามติดชีวิตนางแบบโฆษณานิวยอร์กชีรา Channel ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณโรซี่ขอบคุณวินเซนต์ด้วยนะคะที่พาภรรยามาคุยกับพี่แป้งในวันนี้ต่อไปนี้เนี่ยอยากให้แป้งไปคุยกับใครก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรือว่าเดี๋ยวแป้งจะไปเสาะหาเพื่อนแป้งที่มี story ที่น่าสนใจมาคุยให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็ไป follow โรซี่ด้วยนะคะเย้บ๊ายบายอะไรคะอันนี้แลทำให้มามีเหรอ เลอาอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอะบอกมามีหน่อย
สไลมี่
คืออะไรอะ เรียทำเหรอ
So kids love it now. It's really fun for them. It's a nightmare for parents. Do not let it get in your house.
Yeah.